มาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวนำยายบัดนี้
ปีนี้บ่ได้ใส่กระป๋องห่อ
แล้วเราไปซื้ออันนั้นยกไปนั่นอยู่บ่
ไป
สายมันลำโพงเลยพระอาจารย์
มองเก่าบ่ เออไปอยู่
มันก็เขาว่าละ นี่ก็ว่าละ เท่าไหร่เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะซื้อมาเลย
อืม แล้วก็เรากินใส่กะปิพร้อมเด้ คอยกินบ่เป็นได้กินใส่กะปิเนี่ยเขาว่าที่เป็นมันนานเปื่อยเขาว่า
มาแล้วตามทำนาใส่มันก็เปื่อยอยู่
เองยินเน็ตบ้านได้หรือเปล่า ฮะ ยินไม่ได้บ่
ฮะ
ยินไม่ได้แล้วคือผมจ่ายค่านี้เลย
เออเน็ตเทิร์นเท่านี่มีได้ได้ Wi-Fi น่ะ
มันล่มมาสั่นติมันจริงว่า
บอก ลมย่ำด้วยเสียเงินย่ำนั้นบอกผมจ่ายแล้วนะ
เตะก็ทาน
บอก
แซ่บบ่แม่ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้
ฮะ
ชิมสิ
ป๊าด ทำไมถึงกินใส่กะปิ
มันจะนัวเลย
จริงแม่เฒ่ามีมากินลูกชิ้นมีแม่เฒ่ามากินหมู
มันไม่ใส่ปลาร้ามันจึงนัว
พูด
ต้องเงินไปหา
พอไม่เคยใส่
เพราะว่า จักเรายันเราซื้อมาแล้วนะ พี่ยังไม่ซื้อมาหรอ
ไปแม่ขึ้นไปถาม
ฮะ
มีแม่นค่ะแม่นเราซื้อมาก็ หรือว่าเราละมีอยู่บ่ของเก่าเราเพราะว่าตะกี้เรา
โอ้ยมันคนละสายใต้
บอก
มันเป็นสายลำโพง
แม่แม่
ที่มาถ่ายตรง
แม่ว่าไม่ทันเหรอ
เนี่ย
เดี๋ยว
ที่มาถ่ายตรงนี้คือมันย้อนแสงเวลา
ของดีฟันดำ
ของดีฟันดำ <laughs> กินช็อกโกแลต
หมดแล้ว
โอ้ย
ถ้าเราไปตอนนี้เลยบอกหรือถ้าเราขึ้นไปถามพระอาจารย์ก่อน
ไปเชื่อ
กินแล้วก็ ไปไหม
เออ ไป
ไปตาม
ไปเชื่อ
ในเมืองไปในเมือง
ไปนั่ง
ไปก็ไปเปลี่ยนชุด
มีไปหรอ
มาไหมมา เดี๋ยว
ไปตัดผม
เดี๋ยว
ให้พ่อตัดให้
ตัดรองทรงตำ
ไปร้านไหนเนี่ย
ไว้บนไว้ครอบ
หืมไปร้านไหนก๋วยเตี๋ยว
ก็เลยแผล
มันก็สีเส้นมันก็บ่นุ่มบ่นิ่มอีหยัง
เขาไม่ได้โลกเหอะ
เสียงแกงแรง
บางคนเขามีมักโละนมเด้
เออจะต้องตั้งใส่โลกหึงเอาจุดเซมาทาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แม่นมันอยากเป็นจังไดบุมันปุดปัดปุดปัดคือเส้นเก่าๆน่ะ
ตั้งชมคนหนึ่งมันถ่ายคลิป
เด้อ พอดีจะเข้าในเมืองพร้อมนะแต่ไปซื้อไอ้ เขาเอิ้นว่าเพิ่นเลยว่าภาษากลางนะแม่ แยงหลากน่ะนะ
สิแยงหลากคือเก่า
แยงก็แยง
แยงก็แยงเนาะ
มันก็ไม่เคยเห็นนะ เอิ้นแยง
มื้อนี้เรากินข้าวบ่แล้วเลยนี่ เบ้ย ถ้านางเจ๊งจะก้อนขนมนะ
ฮะ
ซื้อเด้อขนมนะ อันเดียวนั่นแหละ แป้งน้องเนี่ย มันเผ็ดบ่ลูก แป้งน้อง เขาทำงาน เจาะสายไฟยาย ไปเอาไปแบ่งน้อง
แม่น้องมาเอา
ไม่รู้คุณน้องเราดินแท้ เป็นกระดิ่งอยู่งอมๆ
อ่ะกระดิ่ง
<laughs> บัดแล้วเพิ่นจะเต้นรถแห่พอมันได้หั่น
แล้วมันจะไปบ่
ไปเดินป่าให้มันเมื่อย ไปแนวทก กันว่าไปแนวทก
คุ้มเลยเนาะ
ไหวคุ้มแล้ว
ตายเลยผู้เป็นลูกกี้เถอะ
ทำงานอย่างมีสมาธิ
การชวนงานมันบ่เดินมันนี่นะ
ใช่
เอาไปเว้นสิเลยกระดอเงินน่ะ
ได้ย้อน ได้ย้อน
ไม่ได้จ้างลูกน้องเลย
สี่ล้อ เฮาสี่ล้อหมด
ได้ย้อนนี่เธอเดี๋ยวดังไฟไว้แล้ว ไฟซอยก็ได้ย้อนอันนี้ละมา
เดินสายไฟให้ยาย
เออ ก้อย
สองหน้าร้านเขากินนั่น อะไรนะ ซูชิ
เอาก้อยปลาเลย
แม่กินเมื่อวานนี้กินสองคำ เป็นปวดท้ายทอย
มันจะไปกินปลาทูนา ป้าแตก็งามากินเอง
บ่าวแต่อย่ากินปลาทูนา มีแต่อย่ากินซูชิ
แม่กินสองสามคำ กินอันแบบนึงก็น้ำจ้ำน้ำมันก็กินดัง
ป้าเป็นตาแซ่บเพิงได้อันปูไข่ดองคือเก่งเยอะนะ
ไม่เลื่อนไปได้แล้ว
บ่ไปหรอก
ป้าจนบ่กินเลย เบิ่งอยู่ TikTok มื้อนั้นน่ะ เขาเอ็ดอันเจาะหลังปูน่ะ เจาะอ่องปูอะ อันไอ้ไข่มันทะลักออกมา โอ้ เป็นตาแซ่บอีหลี เออ
ของสะกดมันคือแซ่บกว่าของอายวะ
เอา เขาผสมเป็นไง
ไม่กิน
โตของอ้ายมันมีโซนห้าของสะฝน
ปลามันก็ตัวเดียวกันนะ
บ่ จักแล้วมันเป็นแพ็คมองขายมองเดียวกันแต่คนละโต
เขาเอาปลามาแลกเอง
บ่
บอกว่าสงสัยมันมันหลักนะ
เออ เขาเห็นว่าอ้ายจ่อยเขาก็เลย อ้าว
เนี่ย
พอเลย เอ้ย อยู่ดีๆ ก็โห
มึงเบิ่งคน มึงเบิ่งหัวคอ
ทำมัน อ้าว แซ่บบ่ ไม่
โอ้ จ่ายค่าเน็ตปั๊บนี่ใช้ได้ทันทีเนาะ แสดงว่าค่าเน็ตซุมื้อนี้ ปีนี้ไม่จ่าย แต่นี่คือเดือนเดียวนี่
ไม่ใช่
เดือนมหาเนี่ยเขาก็จ่าย 800 เมื่อเช้านี้จ่ายไป 600
จ่ายมาแล้วจุดเด้
หาไม่เห็น
ป๊าด
อยู่ใต้ตู้เย็น สายไฟเกาะมันออกมา
แล้วพ่อเหม็นหยังเหม็นหยัง
บ่เหม็นแล้วล่ะ
มีแม่ในห้อง
ฝีเท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
ห้องกันก็อันนั้นได้
กับแก้ตีนเหนียวขนาดนั้นมันยังตกลงมาตายได้ นับภาษาอะไรกับสองตีนอย่างเรา
เออ ไฟสอดนั่นนะอยู่
ไปดูด สันก็แมวกัดมัน
เออ
เออ แล้วแมวเนาะ
ปะปะ ไปตอนนี้เลยบ่
อันนี้แล้วมันก็ยังอยู่เนาะ กู
ค่ะ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เข้าไปในเมืองกับน้าแตก่อน